สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้อยู่ผม XD GUSCha นะฮะ ก็ นั่นแหละ ช่องใหม่อ่ะไม่ใช่ช่องใหม่ดิ แม่กูพูดเหมือนคลิปนะเนี่ย ก็เป็นช่องเก่านะแต่แค่เปลี่ยนชื่อเป็น XD GUSCha ใช่ไหมเห็นไหมชื่อบนหัวก็ยังเป็นกัสเซ็ต2.0เกมเมอร์เหมือนเดิม นะฮะ ก็วันนี้มาทำอะไรเหรอ มาค่ายเอโตะไงไม่ใช่อะ วันนี้เนี่ยแล้วก็แบบ หลายคนเนี่ยประสบปัญหา ผมรู้นะฮะว่าทุกคนเนี่ยประสบปัญหา ว่าแบบฟาร์ม RC ยาก ฟาร์มเลเวลยากจังวะ ฟาร์มเยนก็ยาก แถมกูยังต้องมาฟาร์มค่าเงินเดือนอีก ก็ แบบ นั่นแหละฮะแบบนั้นแหละ <coughs> เราจะมาสอนซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยเราสอนของCCG ไปแล้วใช่ไหมล่ะ เราก็เลยของกูนเป็นไรเนี่ยเราก็เลยของกูนนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปทำของกูนกันดีกว่า ฟิวชั่นเหรอ What the fuck ก็ของกูนนะฮะวิธีแรกเนี่ยก็แบบ เกิดมาใช่ไหมล่ะ เกิดมาทุกคนเลเวล1อ่ะทุกคนไปฟาร์ม CCG แบบพวก CCG ไม่ได้นะฮะก็ คือไปฟาร์มตรงนู้นไม่ได้อ่ะโดนตบตายแน่นอน ทำไงล่ะ ก็เปิดหางฮะ เปิดหางฮะแล้วก็เนี่ยตีมนุษย์เนี่ย ไปเรื่อยๆฮะ What the fuck you serve กันแหลก เนี่ยตีมนุษย์เนี่ยไปเรื่อยๆนะฮะ <coughs> ตีแบบยังไง คือแบบถ้าเป็นปกติคือแบบผู้เล่นใหม่คือมันจะตีนัดเดียวไม่ตายใช่ไหมล่ะ อะไรวะ What the fuck คือมันตีนัดเดียวไม่ตายใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องแบบวิ่งตีแบบนั้นน่ะ ก็ ถามว่าตีกันเลเวลเท่าไหร่หรอ แล้วผมนะ คือ เอาค่าเนี่ย อะไรวะ คากุเนะเนี่ยให้ถึงประมาณสัก600ถ้าประมาณ300ก็น่าจะตีตรงนั้นได้หรอมั้ง แต่ ก็แล้วแต่นะ300จะไปตีตรงนู้นก็ได้ถ้าค่าคากุเนะ300แล้วแต่สำหรับผมนะนี่เลยเอาฟาร์มไม่ถึงแบบ600ไปเลย ฟาร์มไม่ถึง600ไปเลย ใช่ครับฟาร์มไอ้ค่าคาคุเนะถึง600แล้วเนี่ย ไม่ต้องถึง 1,100 ก็ได้ในสำหรับผมอะ เอาแค่แบบตี2ทีตายก็พอ ก็คากุเนะไงคากุเนะคากุเนะคากุเนะ เอาแค่แบบตี2ทีตายก็พอ โอ้เซิร์ฟ lag มาก คิดไปเอง เนี่ยไปตีตรงนู้นตอนแบบมีค่าคากุเนะประมาณ300ก็ได้ แล้วเวลาตีตรงนู้นอะจนแบบเราได้เวลสักเท่าไหร่นี่แหละ ก็คือเน้นคากุเนะไปก่อนเลย คากุเนะประมาณ600นะ อันนี้นี่ลืมบอก คือฟาร์มไปด้วยนะฮะ ฟาร์มแบบพวกนี้พวกนั้นพวกนู้นอะไรไม่รู้ไปด้วยนะฮะ แล้วก็เราก็กด training ที่ไอตัวนี้ด้วยนะฮะ ซึ่งผม training ครบแล้วนะฮะ ก็ ถ้าครบ 100% ก็สามารถใส่ได้ฮะ ก็จะมี stat บอกตามนี้เหมือน CCG นั่นแหละฮะ โอเค ก็ แบบ เริ่มต้นมาก็ไม่รู้ได้หางเลยนะ เพราะมันสุ่ม3หาง ไม่เหมือน CCG อ่ะ CCG มันแบบ มันให้แค่อย่างเดียวอะครับ ก็เนี่ยฮะ ก็สำหรับใครที่แบบฟาร์มถึง600แล้วอะ What the fuck เนี่ยฟาร์มถึง600แล้วอะ ก็ นี่เลย รับ quest ที่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมี quest นะฮะ ไม่ใช่ฟาร์มเวลถึง600นะ หมายถึง ฟาร์มค่าคากุเนะเนี่ยถึง600นะฮะ พอเรามารับ quest ที่นั่นอ่ะ กดตรงนี้นะฮะ เหมือน CCG เลย เหมือน CCG เลย แล้วเนี่ย ก็แบบเอาหางเราอะมาไล่ตีอะ คือแบบ คือคนที่แบบมีค่า ประมาณสัก600อะ ตีมันนัดเดียวไม่ตายแน่นอนฮะ ก็เน้นก็อัพเลือดไว้ด้วยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวฟาร์มยากแน่นอน ก็คือแบบฟาร์มวนแบบนี้ก็ได้ ฟาร์มวนแบบเนี้ย เนี่ยวนไปวนไป <laughs> ทำอะไรนะ ฟาร์มวนไปแบบนี้นะฮะ เราเซิร์ฟก็ lag อีกแล้ว ก็หลังจากที่ว่าเราแบบ อ๋อ หลังแบบอันนี้ก็เหมือน CCG เหมือนกันนะ คือถ้าฆ่ามนุษย์เนี่ย มันจะ fail เว้ย มันจะ fail เนี่ยเก็บศพไป เก็บศพ แล้วมันจะ fail เว้ย นี่เองตามมา เองตามมา เอายืน AFK ก็แบบ ถ้ามัน fail เนี่ยก็คือต้องไป รับภารกิจใหม่อะวันนั้นอะ ก็ถ้าแบบ อะไรไม่รู้อะ อาโอกิริ member ฆ่าครบตามที่มันบอกเรียบร้อย ก็มาส่ง quest เหมือน CCG เลย โดยการกดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เงินเดือนก็รับเหมือน CCG เป๊ะเลย คือรับตรงนี้นะฮะ รับตรงนี้นะฮะ พี่น้อง <coughs> โอเค เจ็บแขน ถ้ามีค่าคาคูเนะประมาณสัก600สัก 1,100 เนี่ย เราสามารถมา AFK โดยการใช้ auto click ได้นะฮะ เกมมันไม่ได้ผิดอะไรนะ ไม่ได้ผิดอะไร ใช้ auto click ได้เหมือนเดิมเลย เนี่ยใช้ auto click ฟาร์มไปแบบนี้ ทั้งวันทั้งคืนนะฮะ ทั้งวันทั้งคืน โอ้โห ทั้งวันทั้งคืน เนี่ย ทั้งวันทั้งคืน แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ มันแหลกนะ ทั้งวันทั้งคืน นะก็ของแบบกูนก็จะมีแค่นี้ แล้วก็ หลักๆเลย ผมรู้สึกว่าคลิปมันสั้นเกินไปเว้ย โอเคโอ้ยรู้สึกว่าคลิปมันสั้นเกินไปเว้ยเราจะมา รีวิวเจสันตัวที่ตกยุคกันดีกว่านะฮะ ใช่ไหมใช่ไหม กดทีมาก็ได้กดทีมาก็ได้ โอ้โหแปลงให้ด้วย คือแบบเจสันเนี่ยเป็นตัวที่ช่วงนี้ไม่ค่อยฮิตเลยนะฮะ อยู่นิ่งๆเนี่ยขอ test หน่อยได้ไหมขอ test หน่อยขอ test หน่อย โอเคเราจะมา test skill ของเจสันกันนะฮะขอกดออกออนไลน์ไปหนึ่ง นะ skill บทออนไลน์แล้ว ตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะส่วน skill E ก็ ยังไงดีก็ปัดไปเนี่ยปัดโง่ๆเนี่ยนี่เนี่ยปัดไปเนี่ยปัดอันเนี้ยก็ สามารถ ปัดผู้เล่นเนี่ยไประยะไกลได้นะฮะก็ ส่วน skill R เนี่ยก็ เป็นการเนี่ย เป็นการสามารถดึงผู้เล่นมาหาเราได้ ดึงผู้เล่นเราได้นะฮะเดี๋ยวลองดูกันเลย เนี่ยดึงมาหาเราได้แล้วก็ damage ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะฮะ ส่วน skill F เนี่ยก็ จะเป็นประมาณนี้นะก็เป็นการพุ่งเข้าไปหาแล้วก็ทำ damage นะฮะ เมื่อกี้น่าจะ bug อะไรหรือเปล่า แล้วมาถึงไฮไลท์กันเลยนะครับพี่น้อง ไฮไลท์ โอเค เราจะไปรีวิวคาคุชาของมันนะฮะ คาคุชา ทำอะไรนะคาคุชานะฮะ โดยการแปลงร่างโอ้โหร่างโอ้ร่าง มันคือหลักแหลกแท้วะนี่ ตีปกติก็จะเป็นการสร้างความรำคาญให้กับผู้เล่นนะฮะ ก็คือการทุบแล้วมันตู้มตู้มเหมือนเสียงระเบิดอะ skill E คืออะไร ก็รู้สึกว่า ถ้าเป็นร่างอะไรนะ ร่างอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ ร่างนาจาอะไรสักอย่างนี้นะ มันจะเพิ่ม damage ให้เรานะดู damage การตีนะปังเห็นไหม คาคุจา <laughs> คาคุจาเห็นไหมมันจะเพิ่ม damage การตีของเรา แล้วก็ skill E เนี่ย skill E ก็จะเป็นการปัดนะฮะ แบบหนึ่ง skill E เป็นการปัดแบบนี้ปัดผู้เล่นสามารถปัดผู้เล่นไปไกลๆได้นะฮะไม่นะเขาจะตายแล้ว รีตัวก่อนก็ได้รีตัวก่อนก็ได้ ถ้าตาย เก็บศพเลย <laughs> โอเคโอ้ทำไมอยู่เมื่อกี้เห็นผมเห็นมัสเมโลแวบๆปะหรือว่าผมคิดไปเอง โอเค เรามาลอง skill R กันเลย skill R ก็จะเป็นการจับศัตรูฮะ แล้วก็ทุ่มด้วยโพเดียม เอ้ย ใจเย็น ไม่ใช่ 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 จับศัตรูแล้วทุ่มนะฮะ ก็ใช่ เป็นการจับศัตรูแล้วทุ่มไป เนี่ย แล้วก็ส่วน skill F เนี่ย ก็เป็น skill นั่นแหละ จับทุ่มเหมือนกัน ปั้ง แต่ว่าจะเป็นการแบบจับแล้วโยนนะ จับแล้วโยน ก็ <laughs> ถือว่าสำหรับผมนะ คาคุจาเนี่ย คือผมคิดว่าแบบร่างแรกมันดีกว่าคาคุจาเยอะเลยนะ ไม่รู้มันก็แล้วแต่บางคนใช้อะครับ คือแบบก็อยากใช้ก็แล้วแต่อะคือผมแหลกมากเลยตอนนี้ ก็โอเคนะฮะ ขอลาเพียงคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็นี่ฮะ สอนวิธีการฟาร์มของกูนะฮะ ไม่รู้สอนละเอียดหรือเปล่ารถเอโตะเป็นแล้ววะ แล้วก็ช่างเถอะนะฮะ ก็วันนี้เนี่ย ขอลาเพียงแค่นี้นะฮะ โอ้ easy ด้วย ขอลาเพียงแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ ปิดคลิป